จำยากถึงว่าบ่
ตีเป็นเลขตัวเลขเนาะบ่ใช่เนาะ
ปู่เป็นพระราชาธรรมิกราช องค์แม่นี่คือปทุมมาเทวี ที่เพิ่นบอกชื่อนะที่จำได้แม่น แล้วก็จำได้เท่าทุกมื้อนี้
เฮ็ดตัวยังไงเนี่ยยายตาบ่ดี
อืม เฮ็ดตัวยังไงวะเตี้ยยาย
ตัวใดล่ะยาย
เออ
ตัวใดล่ะยาย
ตาบ่ดี
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาที่วัดเทพรังสีครับหรือว่าวัดอาจารย์ช้าง 317นะครับวันนี้นะครับมาไม่ทันนะครับ ช่วงแห่ทำพิธีบวงสรวงนะครับ เมื่อเช้านะครับมาไม่ทันนะครับวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับผมนะครับดูที่ครับอาจารย์ช้างนะครับ จัดทำขึ้นนะครับอยู่ที่หน้าวัดนะครับเพื่อที่จะลอยกระทงในคืนนี้นะครับจัดเตรียมให้พี่น้องชาวบ้านนะครับมาลอยกระทงกัน เดี๋ยวมาตามปริศนาของอาจารย์ช้างกันว่าจะมีตัวไหนนะครับปริศนาจะเป็นตัวไหนกันนะครับ กรารมาสการครับอาจารย์
อ่าเจริญพร
ครับผมงวดเพิ่งหันก็ถือว่าพลาดไปเนาะ
ค่ะ
ครับงวดแรกพลาดเป็นแค่แค่งวดแรกถือว่าก็สี่หางวดแล้วนะครับ งวดนี้เป็นยังไงเนาะครับ มีนิมิตความฝันหรือว่าปริศนาเป็นยังไงครับ
ฝันมันก็ ส่วนมากมันเลือนลางเพราะว่ามันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างปิดบังอยู่
อืม ครับ
แต่ว่าก็งวดที่ผ่านมารู้สึกว่าผิดหลายจนว่าบ่บอกตัวเลขนะที่เว้าให้ฟังที่บ่ได้อาจารย์บ่ได้บอก
อืม ครับที่ อาจารย์ก็มาบอกเป็นตัวเลขแล้วล่ะเมื่อหัน
บ่ได้บอกเป็นตัวเลข
ให้ไปจับเอาเอง
จ้ะ
ครับ
มันก็เป็น
อืม
เป็นห่วงบอกเราไปตรวจสุขภาพแน่พนักคืนน้ำ
ก็ชาวบ้านก็ออกมาซอยเนาะ
อ่าชาวบ้านมาช่วยเฮ็ดกระทงเตรียมงาน
จัดเตรียม ก็ให้กระเตรียมกระทงกัน
เด้อตรวจสุขภาพเลยเด้อขอยเป็นห่วง
มาแรงเนาะงานเนาะครับมาแรงก็ไม่แห่อีกบ่
อ่า มื้อแลงมีการละเล่นของเด็กน้อย
อืม
การรำการอ่าบูชารำ
ครับ
กิจกรรมของเด็กน้อยนักเรียนแล้วก็เด็กน้อยเยาวชน
กิจกรรมในโรงเรียนเนาะ ครับ
แล้วก็ญาติโยมมีการแสดงออกหลายๆอย่าง
ครับ
เป็นประเพณีอ่าสืบสานวัฒนธรรม จริง ๆ แล้วอยู่นี่บ่มีงบประมาณของหน่วยงานราชการใดๆเข้ามาช่วยแต่อาตมาอยากจะจะเฮ็ดให้ เป็นบรรทัดฐานแล้วก็สืบทอดวัฒนธรรม
ครับ
คือมันห่างหายในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ วัดน้อยแล้วก็เป็นวัดที่ถูกลืมเลือน
ครับ อืม
เป็นวัดที่เพิ่งเริ่มสร้าง เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็กิจกรรมต่างๆอิหยังต่าง ๆ มันก็บ่ค่อยจะมีเลยก็อาตมาก็เริ่มจะมาฟื้นฟูใหม่
ครับ อันนี้ก็
สืบทอดวัฒนธรรม
อาจารย์ก็อาจารย์ก็ลงทุนเองเนาะ
ใช่ๆๆอ่า
อ๋อลงทุนให้ชาวบ้าน
อันทุนนี่คือ
ทุกอย่างนะบ่ครับเนี่ย
แม่น
ที่จัดงานเตรียมงานลอยกระทงนี่
อ่าบ่ได้จ้างมีแต่ญาติโยมมาช่วยกันแล้วก็
อืม
เราเป็นต้นทุนให้
ครับ
คือมี FC ที่เพิ่นช่วยสนับสนุน
ครับ
หลายๆคนที่โอนเงินมาช่วย
อืม
ในเรื่องของเงินทอง เช่นที่ผ่านมาก็ที่เพิ่นโอนเงินเข้าบัญชีกลางวัดก็ได้ยอดสองหมื่น
อืม
อ่าแปดร้อยอ่าอ่าสองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
อืมอ่ะสาธุ สาธุเนาะ
อันนี้เป็นยอดของ FC ที่เพิ่นโอนเงินมามาช่วยสร้างซุ้มประตูที่ที่ญาติโยม
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสร็จแล้วประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เสร็จ อันนี้ก็เกือบเสร็จ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ใช่ อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซุ้มประตู
ก็ยังมีด้านหน้ายังยังบ่ทันแล้ว
อืม
แล้วก็จะอ่าเทปูน แล้วก็ทำทางเข้าไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตร
อืม อืม ครับ
อ่า ตรงนี้ก็คือได้ยอดจาก FC ที่โอนมาช่วยนั่นแหละคือ
ครับ
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาก็ได้ยอดเงินสองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
ครับผม อืม
เป็นยอดเงินที่ที่ที่ FC โอนแล้วก็ยอดรายจ่ายกับนี่ก็น่าจะใกล้เคียงลงตัวคือคือบ่เป็นหนี้เป็นสินก็คือ
ครับเฮ็ดตามที่มีเนาะ
อ่าเฮ็ดตามกำลัง
เฮ็ดตามกำลังตามยอดที่ได้
เพราะว่า ตามยอดที่ได้มาก็เฮ็ดไป
ครับผม
ก็ได้ไวดอกเพิ่นเฮ็ดมาก็ส่งมาก็เฮ็ดแล้วเดินไฟเดินหยังเรียบร้อย
ครับ
ที่ญาติโยมได้เห็นนั่นแหละก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติโยมเพิ่นโอนมาให้
ครับผม
อ่าเป็นกำลังหนุนกำลังศรัทธากำลังช่วยเกื้อกันสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้สนองย้อนกลับให้ญาติโยมจงมีสิ่งที่ปรารถนาให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ ครับผมสาธุสาธุเอาเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน
อ่าแล้วก็ ก็จะมีอ่าผ้าป่าจากเมืองนอกที่ลูกศิษย์เพิ่นไปเฮ็ดงานเมืองนอกเพิ่นสมทบทุนมา
อืม ครับ
เป็นต้นผ้าป่าแล้วก็มาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดถ้ายอดจากเหลือตรงนี้อาตมาว่าจะเฮ็ดถนนเข้าไป
อืม
เข้าไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตรเทเทปูนคอนกรีต
ครับก็จะใช้งบ ใช้งบหลายอยู่เนาะ
อ่างบประมาณเกือบสองแสน
สองแสนกว่านะครับก็
ประมาณสองแสนประมาณปีที่แล้วประมาณสองแสน
ถนนร้อยเมตร ร้อยเมตรนี่ก็ต้อง
อ่าประมาณนั้น
ครับ
พอเฮ็ดเองหยังเองก็ประมาณ ถ้าไปจ้างเขาหยังเขาทุกอย่างก็น่าจะเกิน
ครับ
อ่าประมาณ
มันได้สิเอาแนวทางนี้ทีนี้ครับ
อ่าได้
เป็นจั่งใดเนาะปริศนางวดนี้
เอ่อปริศนางวดนี้ที่อาตมาฝันก็คือปู่ นาคเพิ่นขึ้นมาแต่เดือนเก้าขึ้นมาเดือนเก้าขึ้นมาได้รวมเกือบสามเดือน มาอยู่นี่เดี๋ยวอาตมาปั้นรูปพญานาคก็คือ ในนิมิตเห็นเพิ่นขึ้นมานั่นน่ะเพิ่นให้นิมิตก็คือ เหมือนกับเพิ่นขึ้นมาคู่กันสององค์
ครับ
ญาติโยมบ่ฮู้คือกันว่าเป็นอีหยังอ่าแนวทางเด็ก แต่อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นคู่
เก้าหกเก้าเจ็ดเสร็จแล้ว
อะไรปริศนา
แม่นพญานาคขึ้นมาตั้งแต่เดือนเก้า
ปริศนาว่าจังไดก็อาจารย์
พญานาคขึ้นมาแต่เดือน
พญานาคนี่เพิ่นขึ้นมาเดือนตั้งแต่เดือนเก้าพุ่นล่ะ แต่ว่าอาตมาเนี่ยคือในปั้นรูปพญานาคเนี่ยตั้งปั้นตั้งแต่นิมิตเห็นแต่พุ่นล่ะเพิ่นขึ้นมาทั้งคู่กันอ่าองค์ปู่นั่นชื่อหยังชื่อที่อาตมาจำได้เพิ่นชื่อราชาธรรมิกราช
ครับ โอ้แต่จำยากถึงว่าบ่
ตีเป็นเลขตัวเลยเนาะมาเนาะ
ปู่เป็นพระราชาธรรมิกราช องค์แม่นี่คือปทุมมาเทวี
อืม
ที่เพิ่นบอกชื่อนะที่จำได้แม่นสององค์นี่คือชื่อเพิ่นชื่อจังซั่น
เนาะ
หืม
อืมหนึ่งนี่
นาค
แบบต้องมีน้อหนู
พญานาคมันตีเป็นเจ็ดแม่นเด้อ
เออแม่นอีหลีล่ะพญานาคมัน
หนึ่ง
พญานาคมีเจ็ดก็ต้องเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งติ
พญานาคนี่เจ็ด
รักแล้วว่านาคเนาะนาคเนาะน้อหนู
เกิดมาเดือนเก้า
มันบ่ต้องไปตียากดอกกัน
แม่กันหนึ่งวะ จะไปตียาก
ไปใต้เอาอยู่หันรถ
ตัวอะไรยาย
โอ้นไปเอาอยู่
ถูกเนี่ยกระถางเลย
ตัวอะไรนะครับทูบอ่ะจำได้ปะ
จำได้โพด
สามหก
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
โอ้ยตัวเก่าซะเนาะสิเนาะ
ตัวเลขดังแล้วละ
ตัวเก้าอีก
เลขทูบเนาะ
หกสามสามหกดังทั่ว
เลขทูบมัน
ทีบได้แล้ว
สามหกศูนย์กับ
เว้ยบ่
เฮ็ดไปที่
สาม
ต้องห่วง
มันเช้านี่
หกศูนย์
ตัดหกออก เอาสามศูนย์
สามหก
สาม
เขา
ศูนย์
ศูนย์ละที่จริงแล้ว
ก็เอาหกสามไปสิตัวเนาะ
ครับมันว่าอาจารย์
ที่จริงแล้วก็สามศูนย์
อาจารย์ อาจารย์ว่าจังได
กลับนะ
แล้วก็ว่าบ่ฮู้คือก่อน
กลับเอาศูนย์ไปใช้ตัวหนาเป็นสันทุเจียนี่
บ่ฮู้ก็สิให้เอาเขียนให้แล้วมื้อนี้
ผู้เราอั่น
แต่เรากับหายว่าหันแล้วก็ให้หกศูนย์สี่มันตอบ
ชุดมือนั้นแล้วว่า ถือตลอดเลยบ่ผ่านจักเทียหัวแตะมาผ่านงวดเดียววันหาแปดตัวเดียวขาดหัวตะกี้บ่ผ่านจักเทียเรามาเอา
บ่เคยผ่านจังเจีย
เออ
อืม
เฮ็ดตัวยังไงเนี่ยยายตาบ่ดี
อืม เฮ็ดตัวใหญ่ๆว่าติยาย
ตัวใดล่ะยาย
เออ
ตัวใดล่ะยาย
ตาบ่ด
เอาเมียเลยเสียบคืนหนึ่งกันได้นี่เสียบไปยังติด
ี
นั่นตัวเดียวโคโล
บ่นี่ตัว
นั่นนะยายเอ้ยตัวมันสิออกอยู่พี่
หือ
ตัวมันสิออกอยู่พี่ยาย
มาให้ยายเบิ่งแหน่
ฮะ
นั่น
ยายยายจะคอยเอาน้ำเรายายอยู่ใกล้อะ
บ่อยากเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานหาดวงสมพงษ์กัน
อืม สามหกศูนย์นี่คือเป็นเลขทูบเนาะ
รู้เลขถูก
นี่เป็นนาคคู่
อันนี้โอ้นี่หน้าคู่เรานี่
ขึ้นมา มันสลับกลับหัวกันได้ มันอาจจะเป็นเก่าๆหรือหกๆก็ได้
อืม อาจจะเป็นเก้าเก้าหกหกก็ได้
เก้าเก้าหรือหกหก
เพราะเลขสมัยนี้มันออกได้ทุกอย่าง
อาจจะเป็นเบิร์นก็ได้เด้อ
สามเจ็ด
หกเก้ากับสามเจ็ดที่อาจารย์เราเขียนให้เมื่อกี้นี้นะครับ
บ้านเมืองมันถึงแน่นอนยังไงก็ได้
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
คันถือ
ถ้าจะเบิ้ลก็จะเป็นเบิ้ลหกหกกับเก้าเก้าพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์ช้างสามหนึ่งเจ็ดนะครับ
เลี้ยน
บ่หลายตัวเนาะจำได้อยู่หรอกเนาะ
มาหลายตัว มาหลายตัวเด้อทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับ
รถเพิ่นสิพังอีหล่ะไปไกลๆลูก
สามหกศูนย์แล้วก็สองตัว
ยาย ผมไปเบิ่งขี่พญานาคเด้อ
หกเก้าสามเจ็ดนะครับผม
ผมเห็นซี่บ่หั่นน่ะ
ฮะ
ผมเห็นเลขซี่
ตี
สามหกศูนย์หก
ซี่ตัวเดียว
คอยละจับอยู่
เก้ากับสามเจ็ดนะครับ
เสียบไม้รัดไว้ให้เบิ้ง
แลน
พี่น้อง
แลนไต่ลุมเลยซี่ตัวเดียว
สำหรับแนวทางของ
ตีหนึ่งสันว่าโต
อาจารย์ช้างสามหนึ่งเจ็ดนะครับ
เออซี่หนึ่งสิเอ้ามันก็คือเลขหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งมั้งหั่น
นั่นเท่ากันบ่
ครับ ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งผมเบิ่งมาบ่หั่น
ว่าหลายก็ไปหลาย
อ่ะ
พี่น้องที่ว่าหลายโพดดิ
ก็แล้วแต่โชคแต่ดวงเลยเนาะ
เนาะแล้วแต่บุญวาสนาเหรอเด้อ
มีบุญวาสนาก็สิได้
แม่นเฮาหูไปเฮาก็ว่าเอาดิ
มี มีบุญหลายซื้อหลายก็ได้หลาย
บุญน้อยอ่ะ ผู้ใดบุญหลายเขาบัด
มีบุญหน่อยซื้อหน่อยก็ได้หน่อย
มากโลดสันดิ
จักบุญหลายจักบุญหน่อยแล้ว
ผู้ใดบ่มีบุญเลยก็ซื้อบ่ถือกัน
เดี๋ยวยังไม่หมายเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยข่อยฝัน
อ่ะเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับตัวเลขของ
ฝันว่าไอ้มันเล่นอยู่เนี่ยพาเนี่ยไอ้ที่ตะเตะหน้าว่าเอามือเศร้าเศร้าแขนเกี่ยวแขนไกวขึ้นนั่นเป็นเหยียบหยาบหยาบเปิดโตเลยเดี๋ยวปืนมันคนละกดเต็ม
มักบ่ใหญ่เพียสามหกศูนย์หกเก้าสามเจ็ดอาจารย์เราให้แล้วเมียนเราเขียนให้แล้วนี่บ่ต้องแปลยากงวดนี้บ่ต้องแปลยาก เราเขียนให้เลย
จะไปแปลหลายมันแปลยาก
อืม
นะ
อืมค่าแต่แปลอยู่นี่เนาะ
ถ้าว่าแปลลังเทียกับ
สามหกศูนย์หกเก้าสามเจ็ด
แอหลายก็เลยสิเป็นสระแอล่ะติล่ะ
แค่นี้เองครับงวดนี้บ่หลายอืม สามหกศูนย์กับหกเก้ากับสามเกตแค่นี้ถือแค่ย้ายกว่านี่เฝ้าซื้อไปเด้ออืมเอาสาธุ สาธุ สาธุ
เฮงๆรวยๆเด้อ
อืม
ได้มาสั่งน้ำ.